โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะท่านกำลังรับชมรายการ Madoka Channel นั่นเอง ตอนนี้ก็มาพบเกมโปเกมอน อืมอืมโปเกมอนเนาะ <laughs> Inazuma Eleven 3 Ogre นั่นเองนะฮะ อืมอยู่ part ที่ยี่สิบห้าแล้ว เออโปเกมอนทุกทีเลยคืออะไร อืม ไปไหนไปไหน ไปฟุตบอลฟอนเทียป่ะ เนี่ย อ่ะ ตรงนี้เหรอ โอ้โห มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย งง อ่ะฮะ เข้าไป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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป เอ้า กดเมาส์ไม่ไป โอ้ย โอเค ที่ดีที่ใด เรามาคุยกับคนนี้ อ่าฮะ อ่า คือเรายังไม่ได้แข่งตรงนี้ใช่ไหม ถ้ารู้สึกว่ามันน่าจะแข่งตอนเกือบเกือบสุดท้ายอ่ะกับโลโคโค่อ่ะ ประมาณนั้น แล้วโอโก้ก็มาแทรกแซง โอเกอร์ โอเกอร์ อะไรอ่ะ อืม ดูดิ อ๋อ สองทีมนี้
諸君、もともと
เรามาดูเขาแข่งอีกแล้วเหรอ
このエフエフこのように
อะไรวะเนี่ย
世界中の人々が心を一つにね、決勝トーナメントでもこれまで以上の。
เออ อ่ะฮะ อืม โห มีการถ่ายทอดสดด้วย เออ
マットロニージャ、
อ่ะฮะ
あなたはブラジル。
อ่ะผมสปีดดีกว่า
最高なのは、そしてザ・キングダムの名に恥じない。
<sighs> ผมอยากแข่งอ่ะ มันไม่ มัน มันไม่ได้ดูอีกแล้ว โอ้ย part นี้ ทำไม part ก่อนนี่ก็ได้ดู อ่ะ อืม คือโลโก้ เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ ปกอะ เออ รูปปก ผมไม่รู้จะเอาอะไรลงดี โอ้ย หมดแล้ว นี่อะไรอะ ฮะ ตามไปเหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยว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  อยู่ไหน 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 นี่เหรอ คุย อ่าฮะ เหมือนเกิดเรื่องอะไรขึ้นสักอย่างครับ อืม อืม ใครน่ะ สองคนนั้น ชาวบ้าน อืม ไปแล้ว ไปแล้ว คือช่วงเนี้ย ท่านผู้ชมจะไม่ได้เห็นผมอัพคลิปแบบทุกวันใช่ไหม นั่นแหละ คือเน็ต เน็ตไม่มี <laughs> ผมพยายามหา เอ่อ วิธีอัพอ่ะ เออ แต่ไม่ได้อัพทุกวันนะฮะ ก็ต้องเสียใจด้วย โอ้โห โคตรเสียใจเลย แล้วไปไหนมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ อืม อาทิตย์หนึ่งผมว่าน่าจะอัพสักสองคลิปอะ โอ้โห โคตร โคตรนาน เออ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วมันไปไหนเนี่ย อืม เอาของนอก ของนอก ข้างนอก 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 สอง สอง นี่ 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 อ๋อ อะไรอ่ะ คือ นี่คืออะไร อะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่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  เหมือนมันเป็น อะไรนะ ให้เราไปสู้เพื่อฝึกอะไรอย่างนี้ ใช่ไหม คือ ผมจะมาเล่น part สั้นๆพอนะ ไม่เอาแบบสิบ สิบ ยี่สิบนาทีอะไรทำนองนี้ เข้าไปเหรอ ฮะ เมื่อกี้ก็ไม่เจอนี่ บั๊กหรือเปล่า เอ่อ คนนี้เหรอ ข้างๆนี้ โอ้ ปู่เอนโด อ่ะฮะ อ่ะ โอ้ โอเค อือฮึ เหมือนเจออะไรบางอย่าง โลโคโค่ไม่มาด้วย อืม เมื่อกี้เหมือนเจอหีบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อะไร เอา เอา อืม เอาเข้าไป มันเราต้องย้อนกลับไปอีก โอ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ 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 นี่อ่ะฮะ อ่ะฮะ นี่ น้ำ โอเค เอ กลับไปนี่ อืม อืม ออกเลยแล้วมั้งเนี่ย ผมว่า เออ มา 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 ไปไหน ไปไหน ไปที่พักแน่เลย เออ นี่ไง เอา นี่ อืม ตรงนี้ เออ ใช่เลย อ่า มา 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 นานๆทีได้ ได้เล่นอย่างนี้ อ่าฮะ โน่น โอ้โห เมาส์เป็นไร อืม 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 เมาส์เกิดอาการ เกิดอาการเหมือนจะช็อต ไม่เอา เราใช้ท่าธรรมดาพอละ อืม เดี๋ยวเขาเตะ อืม รับอย่าง โอ้โห โคตรเทพ เดี๋ยว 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 อ่ะ เอ ท่าแรกก็พอละ อืม วี ทู ซะด้วย สึนามิบูส อืม อะไรอ่ะ อี เรียบร้อย ถ้าอย่างนี้อย่าเอามาเล่นเลย <laughs> เออ โอเค เอ เอ นี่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  อยู่นี่ โอเค อ่ะฮะ อืม ฝึกซ้อมเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ เอ้า มา คุณฮิบิกิ อืม มาแบบเงียบๆ เฮ้ย คือผมก็อยากเล่นอินาซึมะในเครื่อง เอ้ย ไม่ใช่ในเครื่องดิ <laughs> ในอะไรนะ อืม ที่ผมเล่นคราวก่อนแหละ เออ โปรแกรม Dolphin เออ ใช่ อยากเล่น แต่เล่นไม่ได้อะ เวลาเล่นแล้วมันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ เสียงแตกด้วย เวลาเล่น เฮ้ย แย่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  อืม ถ้าหาวิธีเล่นได้แบบเสียงไม่แตกแล้วไม่กระตุกเนี่ยก็ดีอยู่ เฮ้ย คอมผมก็งี้แหละ มันไม่ได้แรงอะไรมาก ฟิดีโอรู้สึกว่าจะจะได้ได้แข่งใหม่ป่ะ รู้สึกว่าจะแพ้ไปแล้ววะเนี่ย ทีมเนี้ย หืม อืม โทรหาเอนโด ชัวร์เลย อ่ะฮะ เอ่อ อืม รู้อะไรจะเราจะได้แข่งเนี่ย อยากแข่งจริงแล้วเนี่ย เอาจริงๆเลย เฮ้ย อืม เดี๋ยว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  ตรงนี้มันเมืองอีกเมืองหนึ่งนี่ เมืองที่เรามาสู้กันกับไอ้จักรพรรดิเพนกวินเอ็ก อะไรอ่ะ โอ้โห เดินเรื่องแบบ อื้อหือ เหมือนกำลังจะจบ โอเกอร์ไม่ออกมาแล้วเหรอ อืม อะไรนั่น นั่นใคร อ่า เอฟ เอฟ ไอ อย่าบอกนะว่าจะได้แข่งแล้ว อืม โอ้ยเจ็บลิ้น <laughs> ผมพูด เฮ้ย ยังไงดี พูดเยอะไม่ได้เจ็บลิ้น โอ้ย กัดลิ้นตัวเอง อ่ะฮะ อืม ไปไหน ไป ไปท่าเรือใช่ไหม อืม รู้สึกว่าจะไปท่าเรือ แล้วจะได้ไปแข่งแล้ว น่าจะนะ แค่ความคาดเดา เอ่อ เอฟ เอฟ ไอ ท่าเรือ โอ้ จริงด้วย ได้ไปแข่งจริงด้วย โอ้โห โคตรเยี่ยมเลย <laughs> เดาถูกครั้งแรก อืม มา อ่ะฮะ อ๋อ อะไร เมืองไหน เมืองนี้เหรอ โอ้ โอเค เมืองนี้นี่เอง <laughs> อืม อ่า ดูมัน อ๋อ เราจะได้แข่งกับทีมฟีดิโอใช่ไหม โอ้ ผมนึกว่าแข่งไปแล้ว อืม โอ้โห สูงมาก อืม คงไม่มีโอเกอร์มาขัดขวางอีกนะ <laughs> โอเค เออ เมืองนี้เหมือนรู้สึกเคยมา เคยมาแล้ว เรียกว่าคิดไปเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู ดู เอช พี ก่อน เอช พี มีครบ อ่ะ ไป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  อืม คือผมอัดมากกว่าสิบนาทีไม่ได้อะไม่ใช่แบบโปรแกรมมีปัญหานะ คือ ยังไงจะพูดว่าไงดีวะ คือ ยังไงอะอัดครบสิบนาทียี่สิบนาทีกว่าๆนั่นแหละประมาณสิบห้านาทีประมาณนั้นแหละ เวลาแตกไฟล์เวลาแปลงไฟล์มันจะน้อยเดียวใช่ไหม นั่นแหละ เวลาอัพมันเวลาอัพลงอะมันนานครับ ประมาณนั้น เออ พูดแล้วงงเนาะ อืมเตะธรรมดาได้ไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะโอเค เตะไปเลยหัวฟู อะไรหัตเทวะของจริง โอ้โหมีแสงด้วย โอ้ โอ้ โอ้ไอหมอนี่มีหัตเทวะด้วย ฉบับของจริงซะด้วย ไม่ได้การไม่ได้การ ไออืม อ่ะฮะ ได้ป่ะหัตเทวะของจริงอีกอะ ไปอัพหัตเทวะอย่างเงี้ยยังไงอะอยากอัพมั่งโอ้โห เฮ้ยมีแสงด้วยอะ <laughs> อยากอัพอยากอัพ โอ้โห เห็นแล้วอยากอัพ เอ๊ะไปทางไหนไปทางไหนเขาวงกตแล้วเนี่ย อืมเอ้า อ่ะฮะ ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ <laughs> เรารีบสเปรย์โปเกมอนก็ไม่มี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอ่อ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอทางละอืม โอเค เอทางนี้ไม่ใช่ วิ่ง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  โอเค อืมทางทางทางนี่ไงนี่ไงเจอละ โอเค อืมนี่ทางตันชัวร์เลย นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้มาทางนี้ นี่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 ใครนี่ใคร อ่าฮะ เฮ้ยอะ อ๋อเปลี่ยนชื่อตกใจนึกว่าได้ทีม เฮ้ยไม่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  อืม เออนี่มาทางนี้ นั่นนั่นคือหีบ อ๋อ เข้าลิฟต์ ออกในเดี๋ยวมันต้องเป็นบันไดไหมเหรอ เอ เอนี่ไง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 นี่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 อ่ะฮะ อืม ตันทางตันเสียใจ อ่า ผมจะไม่ตัดต่อนะในในช่วงเนี้ย เออ ถ้า ถ้ามันมาเยอะผมก็ต้องตัด อะไรเนี่ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เออ เดี๋ยว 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 หีบ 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 ล่อตาล่อใจ อะไรเนี่ย มา ขึ้น เอ้า ยังอีกเหรอ เฮ้ย นี่ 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 อ๋อฮะ โอ้ กว่าจะขึ้นได้ อืม นะฮะ กินเวลาไป สิบสาม นาทีกว่าๆ เฮ้ย <laughs> ท้อใจเลย แข่งแบบยุติธรรมใช่ไหมเนี่ย อืม ไม่มีเหล็ก ไม่มีอะไรเฟี้ยงลงมาอีกนะ <laughs> มิสเตอร์เค อ่า อ่าฮะ อืม อืม เดี๋ยว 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 อืม มัน มันหมดแล้วอ่ะ เอ้า นี่ใครอ่ะ สองคนนี่ใคร โอ้โห อืม หา หาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยว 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 หาอะไร เฮ้ย เอ้า ไอ้นั่นหาย หายเฉยเลย ไอ้ช่างมัน ช่างมัน มัน <laughs> ไม่ได้สำคัญอะไร โอเค โอเคครับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกัน part หน้าครับ part หน้าได้แข่งกับทีมฟีเดโอ เฮ้ย <laughs> เนี่ย สิบสี่ นาทีแล้วเนี่ย เออ เวลาแปลงไฟล์อ่ะ มัน มันเยอะ อัพอ่ะ มันเยอะ มันนานด้วย แล้วผมก็ไม่มีเน็ตด้วยช่วงนี้ โอ้ย โอเคครับ เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย